อ่ะสวัสดีครับ คุณพ่ออุดม
ครับ
พ่อ
สวัสดี
สวัสดี
นะครับ
ค่
สวัสดีค่
ครับ
ะ
ะ
ปีใหม่
สวัสดีคุณพ่ออุดม
ปี ปีคีกแต่เก่าพ่อมัน มันมักจะเก่งดีอยู่นะ
ค่ะ
ปีนั้นปี65นี่ก็คักอยู่เนาะ
สวัส ค่ะ
เข้าตลอดเหรอครับ
บัดนี้มัน เออ
สวัสดีปีใหม่
ปี อันปีลงคู่แล้วมัน
เลขคี่บ่พ่อ
คันลงคู่แล้วมันบ่อยากกันปานใด
บ่อยากคัก
ค่ะ
ขีกแล้วเด้อเนาะพ่อเนาะ
ปีนี้ขีกบ่
แม่น
หกเก้าก็ขีกแล้ว
หกเก่าเนาะ
อ๋อ
69มันก็เป็นคีกแต่ว่ามันดีจำเดะบัดนี้ มันลงเก้าเนาะ
ความหมายอันปีขีกนี่คือดีแม่นบ่
แม่นค่ะ
แม่น
โอ้ยพ่อว่าดีได้อพี่น้องปีขีกนะคะ พี่น้อง
ปีคีก
นะคะ
แต่ว่ามันก็เว้า
ปีนี้ปีมันพ่อว่า
เพิ่นผู้โกงนำกัน
ปีนี้มันปีอีหยังหึ
ฮะ
ปีนี้ปีอะไร
เพิ่นเอิ้นใส่
ปี ปีงูใหญ่หรืองูน้อยพ่อ
โอ้ย
ปีมะแม
พ่อบ่ได้เบิ่งปีเด้อบัดนี้
หนูได้ยินข่าวว่ามาลงหรือ
บอก
มาเสงวะงง
แม่นบ่ มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูบ่ได้เบิ่งปฏิทินคักหนูย้านหนู
ค่ะ
แต่ว่าปีบ่ได้เบิ่งแต่ว่าปฏิทินก็ยังบ่ได้เบิ่งคักอยู่นี่
เว้าผิด โอ้ขอโทษปีม้า
บ่
ปีมะแม่
เออ ปีม้า ปีม้าเว้าผิด
อืม บ่
อืม
มากับมะเมีย
ปีมะเมียบ่
มะเมียนำปี
อืม
เขาว่าปีม้า
มาเนาะ
มะเมียแหล้ว
ครับมะแม่ปีแพะ
ค่ะ
มะแม่มะเมีย
อ่ะงวดที่ผ่านมานี่บ่ได้มาตามค่ะพี่น้อง
งวดที่ผ่านมานั่นพ่อก็ซื้ออั่นนี่อยู่ซื้อไอ้
เลขเข้าอะติ ฮะ
มันก็มักกัน
เลขหยังเลขสูตรบ่คือเลขหยังพ่อ
มักหนึ่งอยู่แล้วนะ แต่ว่างวดงวดนี้มันจั่งใดมันเลขมันมาหกแล้ว
อืม
มาหกแล้ว
ค่ะ
บัดนี้ มันสิบ่
จั่งใดบัดนี้
เป็นหลักห้าบ่หลักสิบ
รักได้ละบัดนี้งวดนี้มันสิมารักใดพ่อ
งวดนั้นมันนั่นมันมาห้ามันก็เป็นหกเนาะหลักหน่วย
ค่ะ
บัดนี้งวดนี้มันคิดว่ามันมันสิบ่ถึงอย่าว่าเป็นเก้าศูนย์เก้าศูนย์นะเลขมัน
เก้าศูนย์บ่
แม่นพ่อเขียนไว้อยู่นี่
เลขวิ่งรักหยังงวดนี้พ่อ
เลขวิ่งมันก็ต้องเบิ่งเบิ่ง
เรื่องตำราก่อนนะคะ
อืม เบิ่งตำราก่อนนี่พ่อเขียนไว้อยู่ว่าซั่น
เลขวิ่งมันก็มีเก้าแหล้วเก้ามันเก้า
เด่นเก่าตัวเดียวบ่พอ
แม่น
เลขวิ่งเด่นเก้าค่ะพี่น้อง
แต่ว่าสองตัวนั่นให้ซื้ออั่นหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
หนึ่งสี่สี่หนึ่ง
กับห้าแปดแปดห้าเด้อ
ห้าแปดแปดห้า
สามตัวละพ่อ
ถ้าสามตัวก็ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
เออ แล้วก็หนึ่งเก้าห้านี่ล่ะ
ค่ะ
ว่าพ่อเขียนไว้อยู่
หนึ่งเก้าหก หนึ่งเก้าห้า
เขียนไว้อยู่ แต่ว่ามันก็อืมแต่ว่าเขียนกลับไปกลับมาไว้ก็ให้
อืม พ่อเขียนไว้อยู่
FC เพิ่นกลับเอา
พ่อได้จำเนาะ
แม่น
แต่ว่า FC ก็ต้องกลับเอา
ศูนย์เก้าหกหนึ่งเก้าห้าหรอครับ
แม่น แต่ว่าอั่นสี่นี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่กับห้าแปดแปดห้าล่ะอันสองตัว
สี่หนึ่งหนึ่งสี่กับห้าแปดบ่พอ
ห้าแปดแปดห้า
ห้าแปดแปดห้าสำหรับสองตัว
สองตัวซื้อซื้อตัดซื้อสองตัวล้วนน่ะแต่ว่าศูนย์เก้าหกกับไปหนึ่งเก้าห้านี่ให้ซื้อเป็นสามตัวโลด
ค่ะ
ศูนย์เก้าหกหนึ่งเก้าห้าสาม
ถือตรงๆสามตัวเลยบ่พ่อ
แม่นเพราะว่ามันต้องมาสาม
ตัว
อืม
ตัวน่ะอืม
เอาตรงๆเลยเนาะครับเนาะ
แม่น
ค่ะ เด่นเก้าบ่พ่อ
เป็นเก้าน่ะ
ครับ
ให้ว่า
แสดงว่าเด่นบนเก่าเนาะครับเนี่ย
ให้ว่าบนเส้นเก้านั่นล่ะ
ครับ อืมแสแต่ว่าล่างจะเด่นยังพ่อ
ล่างนี่มัน แต่ว่าพ่อมักอีหลีนั่นคือมักห้าแปดแปดห้า
ค่ะ
อืมอาจจะเป็น
สายวิ่งไหมคะพ่อวิ่งล่างนี่วิ่งตัวใด
วิ่งล่างนี่มัน เอา เอาเป็นห้าแปดแปดห้านี่ล่ะ
ครับ
สองตัวนี่
ครับ
จ้ะ
แต่ว่าหนึ่งสี่นี่พ่อกันไว้คือหนึ่งสี่สี่หนึ่งนี่
ห้าแปดแปดห้า
อืมเด่นแปดกับห้าเนาะครับล่างเนาะ
ครับ
โอ้แสดงว่ากอดข้อกันมาจน
บนเด่นเก้าล่าง
เด่นเก้าเม็ดเดียวนะครับ
เด่น แปดกับห้าจับคู่ล่างได้ปะนี้พ่อ
จับคู่ล่าล่างนี่ล่ะ มันมันห้าแปดห้าแปดแปดห้านี่
ครับแปดแปดหากับหนึ่งสี่สี่หนึ่งบอกว่า
แม่น
อ่ะหนึ่งสี่สี่หนึ่งให้ตัวกันนะครับ
อ๋อ
หนึ่งสี่สี่หนึ่งนี่ก็เป็นตัวเด่นนำก็ได้
อ
อ่ะวงกืลมเลยนะครับเนาะ
มแสดงว่าเน้นหนึ่งสี่กับแปดห้า
เออหนึ่งสี่กับแปดห้านี่ล่ะ
ค่ะ
สามตัวแล้วพ่อมากตัวไหน
สามตัวนี่พ่อมักกันหกเก้าศูนย์หลาย
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
เออถ้าสองตัวก็อยากให้เป็นเก้าศูนย์ไปจั่งซี้แหม
อืม
เก้าศูนย์
อืมสอง
ครับครับ
น้ำอีก
ตัวเน้นเก้าศูนย์
สองตัวน่ะ
เก้าศูนย์ศูนย์เก้าเนาะพอเนาะ
เดี๋ยวเพิ่นไปครับแล้วนะครับเนาะ
ครับ
อ่ะเก้าศูนย์แต่ว่าสามตัวนั้นอย่าลืมตัดเลนน้ำแมันบอกขึ้นจังไหนนี่
สามสามตัวนี่ถ้าตัดก็คือเก้าศูนย์เก้าหก
ค่ะ
เก้าศูนย์เก้าหก
ครับเก้าศูนย์เก้าหก
ใส่เก้าหกนั่น
อืม
มันมันสิมีอยู่อั่นตัวรอง
ค่ะ
เก็งไว้ชุดนี้
อืม
มัน
กันตัวได้พอ
มันตกกันสามตัวนั้นมีหนึ่งเก้าห้า
หนึ่งเก้าห้าตัวกัน
ครับ
อืม
ขีดเส้นใต้ถ้าตัวใดกันขีดเส้นใต้เอาไว้ ตัวเก้าศูนย์เพิ่นเน้นบ่
ตัวเก้าศูนย์นี่พ่อเน้นอยู่นั่นแหล้ว
กับเก้าหกบ่
กับเก้าหกนี่
อ๋อ จะเป็นตัวเน้นนะคะพี่น้องพ่อ
อืม
สำหรับเด่นนะครับ
อุดมงวดสิบเจ็ดมกรา
เด่นล่างอย่างเดียวแปดกับห้า
หกเก้า
นาจะกอดข้อกันมานะครับ
ครับ
เพราะว่าพ่ออุดมให้แปดห้าห้าแปดนะครับ
ครับ
ค่ะ
ตัวกันหนึ่งสี่
ค่ะให้พ่ออุดม โชว์ให้ FC ได้เบิ่งนะคะ พี่น้องอ่ะถือบ่พ่อเบิ่งดีๆ
อ่ะถือว่าโค้งสุดท้ายนะครับ
ถูกต้องบ่
วันนี้เป็นวันที่ 16 นะครับ 16 มกราคม 2569 นะครับเขาอุดมว่าพ่อซอนี่โชคจะมานะครับ
ถือบ่จ้า
มาตัวใดละพ่อ
5885เด้อ
ครับ5885 นะครับ
5885กับ กับ1441นี่ล่ะ
กับ 1441
อ่าแคปหน้าจอนะคะพี่น้อง
เป็นตามาคักบ่พ่อ
เพราะว่ามันฮ้วยเอาเบิดมีโลดก็มี
เอาเวิร์ดนี่
เอาเบิดมี
มี
เอาเบิดมีเลย
ครับ
ตัวใดพอเอา
จ่งไว้แต่กินแหน่
เอาเมดมีตัวใดจ้าพ่อ
เอา85กับ1441นี่ล่ะ858
ครับ
เพราะว่ามันก็บ่แน่นอนล่ะมันกลับกลับกันได้เนาะสิเอาไอ้นี่อีหลีก็คือ85
ครับ
ค่ะ
กับ41
ค่ะ
สองโตนะครับเนาะ
ครับ
น่าจะพ่อนามันใจน่าจะเป็นลางมันบอกพอชุดนี้
พ่อคิดว่ามันสิเป็นลางอยู่
ครับเน้นๆไปที่ลางนะครับสำหรับแนวทางบนคุณพ่อไหมานะครับ
อืม
วงกลมเอาไว้นะครับ 096 นะครับ ตัวกัน 195 นะครับสำหรับแนวทาง 2 ตัวก็ 9009 และ 9669 นะครับ
อืมเป็นตัวเลขของพ่ออุดมนะคะ
มันบ่หนีไกลกันนะเลข เพราะว่า
บ่หนีแม่นบ่พ่อ
เพราะว่ามันในสูตรมันก็ มันก็เป็นตามสูตรมันอีหลีน่ะมัน
ตัวใดพ่อ
มัน 6 690น่ะ
หกเก้าศูนย์ศูนย์เก้าหกนี่บ่
6แม่น690 609นี่ล่ะ
พ่อบอกหกเก้าศูนย์แต่แอดมินเขียนนี่มันศูนย์เก้าหกได้อันเดียวกันบ่ค่ะ
096นี่มันเป็นตัวกลับค่าค่าเทียมันสามตัวมาเนาะ
อ๋อ
ค่าสามตัวมามันก็สิเป็นได้นะ
อ๋อแสดงว่าให้อันพี่น้องอันหมุนหมุนเอาเด้อ
อาหมุนหมุนเอา
ค่ะ
อย่าลืมหมุนเด้อค่ะ
หกเก้าศูนย์ศูนย์เก้าหกนะครับ
เพราะว่ามันมันบ่เป็น69ดอก
จับวินวินแล้วนะครับ
ถ้าเป็นมันก็เป็น 96ถ้าถ้า
ครับ
อ๋อ
นั่นน่ะกับกับ90ไปจั่งซี้
ครับ
แต่เป็นเนี่ยเป็นเก้าหกบ่พ่อ
96กับไป
เก้าศูนย์
90ไปจั่งซี้
อ๋อ ถ้าเป็นเก้าหกกับเก้าศูนย์นะคะ พี่น้องอืมตามแนวทาง มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ทองวะนี่
เอาเอาร้อยนี่ล่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
คันเป็นล้านมันก็บ่ มันก็เรามันเกินไปโพด
มันเกินไปเนาะ ล้านมันเกิน
เพราะว่ามันเพียงแต่เว้า อั่นให้ดีซื่อ
ค่ะ
เอาตามสมควรเนาะพ่อเนาะ
เอาตามสมควรนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์พ่อบอก
ฝันเกี่ยวกับพ่อถ้ามันใจอยู่
พ่อฝันอยู่ก็ฝันเกี่ยวกับ อือ เก่าเก่าบ้านเก่านี่ล่ะ เห็นบ่งวดนั้นพ่อก็ว่า
ครับ
เลขออก อั่น
มันจะบ่เห็น
52บนเนาะอันงวดนั้นมันออกอิหยังล่ะสามตัว52น่ะ
ค่ะ
สองห้าสอง
บ้านพ่องวดรุ่นมานี่มันออกลาง52เนาะ
ค่ะ
ครับ
พ่อก็ยังว่าฝันเห็นบ้านนั่นหลังเก่านั่นอยู่ไปไปตีเอาแต่53
อืม ถึงว่าพ่อมั่นใจนะครับ
อืม
มันก็เป็นหลังเก่าน่ะมันก็น่าที่สิก็ให้256อยู่เดะล่ะ
ครับ
256กับอันกับ 3
ผิดแต้มเดียวนะพ่อเนาะ
ค่ะ
ครับ
356คันผู้เพิ่นตีเป็นเพิ่นก็ตีสามเป็นแปดตีหกเป็นเก้ามันืถือว่าสามตัวโต๊ดพุ่น
อ ม ค่ะ
งวดนั้นก็ได้
อ่ะงวดนี้เอาตามความ
ให้ไปสาม สามตัวสามสองชุดไหม
ไอ้เลขสูตรของพ่อไปก่อนนะคะพี่น้อง
แต่ว่านี่สองตัวสองชุดนี่ก็ให้ FC เพิ่นคันผู้มีเงินพอก็ให้ซื้อหนึ่งเก้า
ฮะ
ให้ซื้อหนึ่งเก้านำคันสามตัวน่ะ
สามตัวให้ซื้อหนึ่งเก้านำ
เออให้ซื้อหนึ่งเก้าให้ซื้อเก้าหก
เขียนไว้น้ำรถเนาะ
หนึ่งเก้าเก้าหก
เขียนเพิ่มเนาะพ่อ
ครับแล้วก็เก้าห้า
โอ้หนึ่งเก้าเก้าหกเก้าห้า
ถ้าถ้าสองตัว สองตัวบนเด้ ให้เป็นหนึ่งหกใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็เก้าห้า
หนึ่งเก้า เก้าห้า
แล้วก็เก้าหกเก้าศูนย์มันสิกลับไปจังซี่ไหม
อื ม
อืมอาจารย์วินวินภายในสาม
เห็น
เอาเอา
โตว
แม่น
ง่ายๆซะหนึ่งเก้าหานี่ให้พี่น้องตัดหมุนเอาไว้เบิด
ครับ
คันคันหนึ่งเก้าห้าให้ซื้อเก้าห้ากับอัน
หนึ่ง
กับหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
ครับ
อืม
คันศูนย์เก้าหกนั่นให้ซื้อเก้าหกกับเก้าศูนย์
ครับ
จ้ะ
อืมจับคู่แบบนี้
จั่งซี้แหม
ง่ายๆเนาะครับเนาะ
แม่นแต่ว่าห้าแปดแปดห้ากับอันกับหนึ่งสี่สี่หนึ่งนี่เพราะว่ามันสิเป็นลางอยู่
ครับ
เพราะว่ามันได้จั่งซั้นแหมมันเป็นสูตรจั่งซั้นแหม
ค่ะ อ่ะพ่อย้ำอีกนิดนึงสุดท้าย
มันก็เลขบ่แม่นน้อยคูเนาะแต่ว่าเราก็ตัดให้
บ่หลายพ่อ
ส่ำนี้เนาะ
เลขสั้นมันจะบ่หลายเพราะว่ามันอยู่ในสามโตวน่ะ
เออ นั่นแหละ
แค่งั้นมาตัดสองโตวซื้อ
เพราะว่าพ่อเสียใจแต่งวดให้ไปน่ะมัน356นั่น
ครับ
กับ256นั่นผัดตัดผัดตัดผัดจะไปให้ตั้งแต่53กับ56 มันบ่
อืม ครับ
บ่เอาหาสองเนาะพ่อเนาะ
52มันบ่เอาเพราะว่ามันออกแล้วนะ
ครับ
จ้า
มันเป็นจั่งซั้น
เสียดายนะครับเนาะ
อันนี้ก็คือกันคัน FC มักจั่ง0660อิหยังนี่ก็ให้ซื้อนำแหน่ก็ได้เพราะว่า
อืม แสดงว่าพ่อเฮ็ดมาแบบรอบคอบเลย
อา เพราะว่ามันมันก็เอาแน่นอนบ่ได้นะ
ครับ
เลขน่ะมัน
เอาถือว่าเป็นการฉลองปีใหม่
ถ้าเป็น ถ้าเป็นดวงเราก็ถูกไป
ค่ะอ่ะให้โชคให้มันสุกูสุขคนพี่น้อง
คัน มันเป็นจั่งซั้น
ขอบคุณ
มัน
ครับ
พ่ออุดมค่ะ
คนเราแต่ละคนให้ไปจั่งซี้ผู้ลางคนเพิ่นก็ซื้อถูก
ขอบคุณค่ะ
ผู้ลางคนก็ซื้อบ่ถูก
ค่ะ
ครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ